นายหิมาลัยผิวพันธ์ที่ปรึกษานายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนติดตามประชาชนในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อหมู่สามตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องจัดหาให้จากงบประมาณกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้รับหนังสือร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องการให้กระทรวงพลังงานเข้ามาดูแลครับทั้งเรื่องของการคมนาคมที่ยากลำบากพื้นที่ป่าไม้ในเขตอุทยานทำให้การใช้พลังงานเข้าไปไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้ายังคงมีปัญหาประชาชนหลายหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นนำเรียนท่านว่ามันมีหนทางไหนไหมที่สามารถให้ท้องถิ่นนั้นสามารถจะเก็บค่าบำรุงรักษาหลังจากเราส่งมอบไปแล้วนะครับ การให้ของนั้นน่ะมันไม่ยาก แต่ให้ไปแล้วสร้างไปแล้วนั้นน่ะ ท้องถิ่นจะบำรุงรักษาอย่างไรนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ซึ่งมันจะยั่งยืนกว่า ตรงนี้ก็คงต้องเป็นนำเรียนปัญหาเรื่องนี้นะครับว่าจะมีหนทางอย่างไรได้บ้างนะครับ กองทุนจะมีปัญหายังไงมีระเบียบอะไรต่างๆ ที่สามารถจะตั้งมาได้ไหมและมอบให้กับท้องถิ่นนั้นมาเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ หรือผู้บริหารตามระเบียบนี้ เพื่อจะสามารถจับเก็บค่าบำรุงนั้นที่จะมาใช้บำรุงรักษาต่อไป มันจะได้มีความยั่งยืนในการใช้สิ่งของที่ทางราชการมอบให้
ปัญหาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือการเดินทางในแต่ละพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลยากลำบากครับมีหลายพื้นที่ที่ผู้รับเหมาดำเนินการก่อสร้างไว้ให้กับทางชุมชนแล้วเมื่อเกิดความเสียหายใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้เข้าไปซ่อมแซมตามระยะเวลาซึ่งจะต้องตรวจสอบและดำเนินการทางกฎหมาย ข้อมูลจังหวัดแม่ฮ่องสอนพื้นที่ เจ็ด อำเภอ สี่สิบห้า ตำบล สี่ร้อยสิบห้า หมู่บ้านมีไฟฟ้าใช้จำนวน สามร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้านยังไม่มีไฟฟ้าใช้จำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้านในจำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้านนี้ครับตามแผนกระทรวงพลังงานจะส่งเสริมการมีไฟฟ้าใช้จากพลังงานทดแทนอย่างพลังงานแสงอาทิตย์ให้ครบทุกหมู่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามแผนงบประมาณ ห้า ปี